สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN เอฟเฟกไม่ติด MPN Gamer V2 นะครับผมก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้เรามา มีงานนะครับในการเกี่ยวข้าวนั่นเองนะครับก็มีคนติดต่อเข้ามาว่าช่วยมาเกี่ยวข้าวให้หน่อยนะครับก็ผมก็ได้ทำการที่จะ เป็นตัวนะครับในการเกี่ยวข้าวในครั้งนี้นะฮะก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับเป็น ไซส์ที่พอดีพอดีนะครับผม โอเคนะได้ยินเสียงเป็นอะไรวะ รถอะไรนะ <laughs> รถเกี่ยวนะครับเป็น mod ของรถไถนั่นเองนะครับในฟาร์ม 25 นั่นเองนะครับผม Farming Simulator 25 ก็อยู่ในช่วงลดราคาในช่วงนี้ถึงวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นั่นเองนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับจะเป็นหมูจะเป็นจ่า จะเป็นเสร็จหรือไม่เสร็จจะเป็นยังไงว่านี่เป็นไงล่ะรถเราก็มีหลายคันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ได้ mod มาแต่ยังไม่จ่ายค่าเลย แล้วคันนี้เหรอพาไปเกี่ยวไม่ใช่ รถคันด้านหลังดี นี่ คันนี้ตั้งห้า โอเคเดี๋ยวผมก็ปรับเวลาก่อนแล้วกันให้มันเช้าหน่อยโอเคตอนนี้เวลาเร่งอยู่ระหว่างรอที่เวลากำลังเร่งเป็นตอนเช้านะครับเราก็พารถไป ที่หน้างานเลยนะครับผม อันนี้มันใส่มันได้ป่ะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผม EP หน้านะครับจะเป็นการดำนานะครับว่าจะดำได้หรือเปล่า ก็จะเป็น EP หน้านะ ที่ปั๊มก็ได้เดี๋ยวก็ขึ้นเทรลเลอร์ จบ <laughs> เสียเวลา ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมก็เราจะไปเกี่ยวกันที่บิ่งด้านหน้านะครับอันหน้านี้เกี่ยวไม่ได้ครับไม่ใช่ของเรายังไม่ซื้อ นี่ครับผมก็จะถึงแล้วนี่หน้าบิ่งนี้เลยนะครับผมที่เราจะเกี่ยวกันในวันนี้นะครับนี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะเริ่มจากหัวมุมตรงนู้นก่อนแล้วกันนะฮะ จะติดต้นไม้นี้ปะวะ โอเคดันไปได้ก็ดันไป นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้แล้วกันเอาเลยฮะ เปิดไฟทำไมล่ะกลางวันอยู่ ตรงนี้เราเริ่มไปเลยนะครับผมเลยเราก็ จะได้เป็นทีเดียวไปเลยครับผม ใช้พวงมาลัยเป็น G29 นะครับในวันนี้ครับในการขับ 25 นะครับผมก็มีแค่ ภาคนี้แหละที่ขับดีที่สุดกับพวงมาลัย ภาคอื่นคือไม่ได้เลยครับ delay ไปหมดเลย วันนี้ก็ยังมี delay อยู่นะยังมีแบบ มันยังไม่เสถียรถึงขั้นเหมือนเกมอื่นนะ แต่ว่าก็ดีกว่าภาคอื่นๆแล้ว ภาคอื่นเลยคือไม่ได้เลยครับ บังคับไม่ไปเลย นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมเอ้ยเลย ไม่ได้ดูถอยหลังน้องถอยหลังถอยหลัง เป็นมุมมองภายในให้แล้วกันนะครับ ก็อยากให้ดูแบบหลายๆมุมนะฮะ โอ้ยแทงติดปั๊มน้ำปั๊มน้ำปั๊มน้ำบาดาล นะครับมันมีโยกเยกด้วยนะผมบอกเลยภาคนี้มันทำมาดีจัดเลย นะครับก็คือโยกเยกก็คือพื้นของนามัน โคลงเคลงนะมันไม่เหมือนกับภาคอื่นนะภาคอื่นจะแบบ เรียบๆเลยทั้งที่เป็นพื้นนามันก็เรียบไปเลยนะครับแต่ภาคนี้ทำดีมาก ไม่ได้เกี่ยวหรอก ภายในก็ถือว่าแจ่มนะครับนี่ หน้าต่างหน้าอะไรก็ยังแบบ มีนะอยู่ที่คนแปลงนะคนแปลงครับคนแปลงทำไว้ ตัวนี้ก็เหลือนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้หมด เฉียงเฉียงไปบ้างไม่เป็นไร ธรรมดาของการเกี่ยวข้าวครับ จริงๆมันไม่มีหรอก ผมอะไรอะรถเกี่ยวข้าวมันเป็นคันโยก แต่ผมจะเอาแบบนี้อะทำไมอะ เอาไปหาเรื่องคนดูซะแล้ว นี่เห็นปะน้ำจะยุบ เป็นพื้นยุบอยู่เลย นะครับ นี่เห็นปะรอยล้อรอยอะไรเนี่ยชัดเจนเลยตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้เป็นที่น้ำลงเยอะที่สุด มันก็เลยเป็นที่ราบลุ่มมากที่สุด นะครับ ก็เลยแบบยุบมากที่สุดในการในลงพื้นนารายละเอียดมาถึงขั้นนั้นอะ ดูดิ เดี๋ยวพอไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นมันก็จะแบบน้อยกว่านี้นะ เพราะว่ามันน้ำมันไม่ใช่แบบที่จะ ลงตลอดเวลาไง ที่น้ำลงเยอะที่สุดก็คืออยู่ที่ข้างปั๊มน้ำ รู้สึกว่าผมจะเลยป่ะไม่ใช่ไม่เอาไม่เลยนี่หว่า นิดเดียวไม่เป็นไร เดี๋ยวก็พอเต็มนี่ก็ไปเอารถบรรทุกมาแล้วก็มาเก็บข้าวนะครับ แล้วเราก็ จอดรถไว้แถวนี้แล้วกัน เพราะว่าเป็นที่ของเราเป็นบ้านของเราไม่เป็นไรหรอกไม่กลัวหายนะฮะ จริงๆก็กลัวแหละ แต่มันคนขับเป็นมันก็น้อยแต่มันตู้แอร์มันสามารถล็อกประตูได้ไง ทางลอยครับทางลอยครับทางลอย ถอยหลัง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 ติดข้าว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  ถ้าถอยไม่ดีก็คือมีเหยียบข้าวแล้วก็ข้าวล้มไปเลยนะครับ คือไม่สามารถเกี่ยวได้แล้วในต้นนั้นหรือว่าพุ่มนั้น ช่วงนี้ขอพักยูโรทรัคไปสักแป๊บนึงขอเห่อเกมใหม่ก่อนแล้วกัน นะฮะ เกี่ยวไปเกี่ยวไปครับผมเกี่ยวไปครับ เหลือไว้ก่อน เฮ้ยเราก็เดียวน่าจะเสร็จแล้วแหละ ก็ทีนี้ก็มาเก็บไอ้ท่อพวกที่มันล้ำอยู่เอ้ยตรงนั้นก็ไม่น่าจะล้ำอะไร รอบเดียวแล้วรอบเดียวแล้ว อันนี้เลยอันนี้เลย ไม่เข้าไม่เข้าเบ้าไม่เข้าเบ้า เนี่ย เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับในภารกิจของเราในวันนี้ฮะกับที่เขาได้จ้างมาในการเกี่ยวข้าวในบิ่งนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับกดกระดิ่งมาด้วยนะจ๊ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะครับผมวันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับผม นี่ก็ปิดบาเกี่ยวแล้วครับแล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับผม แล้วก็จะจอดแถวๆนี้แล้วกันนะเดี๋ยวให้ รู้สึกว่าหน้าบิ่งนี้ใหญ่ที่สุดที่ผมเกี่ยวมานะครับในสองบิ่งโน้นที่ผมเกี่ยวไว้ จากตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเอารถอันนี้มา นี่เห็นปะนี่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  ลงให้ดูเลย นี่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 เห็นปะเป็นรอยล้อแบบ ชัดเจนเลยนี่เห็นปะล้อเป็นตีนตะขาบเลยนี่แล้วก็ปุ่มลงไปด้วย นี่แหละเป็นของ25นะครับ ไม่ขึ้นฮะไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้นฮะปีนปีนลูกปีนปีนอ้าวปีนละ นี่ครับ นี่ก็เป็นรอยจานนะครับ อันนี้ผมได้จ้างไปแต่มันทำงานไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเอาข้าวกันเลยดีกว่านี่ก็เป็นนาเป็นข้าวที่มีอยากนาของแปลงนี้นะครับผม นี่การเทข้าวอยู่ตรงนี้ที่เทข้าวเดี๋ยวเรามาเทตรงนี้เลยแล้วกันนะครับไปรับข้าวตรงนู้นแล้วก็มาเทตรงนี้ จริงๆถ้าเป็นของเราอ่ะถ้าเราขับรถชนแบบเนี้ยเรียบร้อยเลยนะผมบอกเลยเรียบร้อยเลย คือลักข้าวมันจะล้มเลย แต่ไม่ใช่ของเราไงข้าวมันเลยไม่ล้ม อ๋อไม่สตาร์ทเครื่องนี่หว่า ว่าทำไมข้าวไม่ลงอ่ะบ้าเอ้ย โอเคหมดแล้ว ดับเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ดับเครื่องก่อนลืมดับเครื่อง ไปขึ้นรถคันโน้นมาแล้วก็ เราก็จะไปเทข้าวไว้ที่ยงข้าวตรงนั้นนั่นเองนะ ที่เราขับผ่านเมื่อกี้ นี่ครับมีหัวโยกมีอะไรเรียบร้อยนะฮะอันนี้เขาคนอยู่ที่คนทำแปลงคนที่แปลงมอดนะครับ ดีเลย เข้าทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ใช่ไหม เทข้าวนะครับผมเทข้าวแล้วเราเก็บไว้ที่ยุ้งข้าวนะครับนิดเดียว <laughs> นิดเดียวจริงๆนะฮะสองแปลง นะครับผม แล้วเราจะมานี่แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ เปิดน้ำไว้ก่อน เปิดน้ำไว้แล้วเดี๋ยวไปเอารถ ที่นู่นกัน ไม่ใช่ที่กดปิด เปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำ นี่เปิดน้ำลงนาครับ เดี๋ยวเราไปเอารถนี่ แล้วก็เอาปุ๋ยขึ้นรถด้วยแล้ว ไหนวะ มันได้ทีละหูเหรอ เอาหูในก่อนแล้วกัน เอ้ย ไม่ได้อีก ระมัดระวังอย่างสูงเลย เฮ้ยผลเลยเฉย ได้ยัง โอเค ได้แล้ว เดี๋ยว ดันเข้ามาหน่อย ประมาณนั้นประมาณนั้น อันนี้คือปุ๋ยนะครับที่เราจะพาปลูกข้าวนะฮะ โอเค ประมาณนี้ แล้วคันนี้ไปจอดก่อน ดับเครื่องครับ ไปกันเลย โอเค อันนี้ก็เป็นนายที่หนึ่งของเราแล้วกัน มันผมได้ใส่น้ำไปแล้ว แต่ คือมันยังไงอะใส่น้ำไว้แล้ว แล้วมันแห้ง ความสมจริงถึงขั้นนั้นเลยแหละ ตรงนี้เราถอยหลังนะครับ ไปเอาไปไว้ที่แถว บริเวณนา กูจะโดนแบนไหมเนี่ย เอาจริงตรงเนี้ย โคตรกลัวไปเลย อะไรอ่ะ ดูฟังเสียงดิ เสียงถอยอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ย ต้องเอาเสียงอื่นกลบเกลื่อนแล้วนี่ครับ น้ำกระเพื่อมด้วยฮะ โอเคครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและก็ชมนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ